เอ้าเพื่อน
ไปเที่ยวกันไหม
บอสเรียกประชุมเนี่ยวันเนี้ย
จะไปก็รีบไป
กี่โมงอ่ะ
8 โมงเนี่ย
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ฮัลโหลครับบอส อ๋อตอนนี้ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับ ครับแล้วแค่นี้นะครับ ไปเพื่อน ไปเลย
สวัสดีค่ะ มาพบใครคะ
เอาพวกบอส
บอกรหัสผ่านมาค่ะ
บอกไปดิ
08กล้วย451 78เก้าอี
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับ
นั่งตามสบาย
ขอบคุณครับ อ้าวบอส
เลอะเทอะอีกแล้ว
เก้าอี้ครับ
ไม่รู้เรื่องเล่น
บอส บอสเป็นไรเปล่าเนี่ยหลบบอสด้วย
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เป็นยังไง
บอสมีอะไรครับ
ที่ทำงาน หายากเป็นรอยจริง
ก็ดูดีนิดหน่อยครับไม่
ใหญ่โต เดินเข้ามาทำไมยามแต่งตัวดูดี
สวยครับสวยครับ
ยามไม่ใช่เลขาเลขาอยู่นี่ยามอยู่นู่นหน้าประตู
อ๋อครับ
ขอโทษขอโทษครับ
โอ้ย
วันนี้พวกแกต้องไปหาตัวพี่มาให้ฉันให้ได้
ครับ
ดูไว้จำไว้ดมกลิ่น
เดี๋ยว
พอเน่าแล้ว นี่แผนที่6 โมงเย็นวันนี้ แก ต้องไปหาพี่มาให้ฉันให้ได้ใช่ไหม ไป
เฮ้ยห้องสมุดต้องห้ามเสียงดัง
เป็นที่เป็นแสนไรมันเดินเบียดยืน
โชคดีนะคะ
ผม เฮ้ย เราจะไปหาที่ไหน
มีแผนที่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว นี่ ดูโทรศัพท์
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วเลี้ยวขวา
เป็นที่เลยวะ
อะไรเนี่ยบอส
เดินไปตรงนี่
โอเคโอเค
ระวังระวัง ปลามันดิ
เดี๋ยว
นี่ไง
หยดน้ำอะ
บ้า
เราต้องเดินอ้อมไปทางนี้
ไหนวะ ปลามันไปอยู่ในน้ำนี่ไงวะ ลองไปดูในน้ำดิ ไปดูดิ
เฮ้ย
ไป ไปดูงั้น ดูในแผนที่อะ
อ้าว คิดว่าดูในน้ำ หามานานมากแล้วเนี่ยมอสเขียนแผนที่อะไรเนี่ย
ที่มั่วหรือเปล่า มันก็น่าจะถูกกันนะแผนที่ ดูดิ
เฮ้ย เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย มันวนๆอยู่แถวเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย
ประมาณ 200 เมตรถึงเลย
น่าจะใช่ ไปต่อดีกว่า
เบาๆเบา ตามนี้ แล้วมันอยู่ในน้ำหรืออยู่ไหน
นี่ปลามันก็ต้องอยู่ในน้ำสิ
มึงไปดูดิ มึงไปดูในน้ำดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวไหม
ไม่มีว่ะ เพื่อน เฮ้ย เจอแล้ว
ใช่เหรอ
ป๊าด เฮ้ย เหมาะแท้เหรอ เหมาะแท้เหรอ
เราที่เทียบบ่
บอก
สวยมากเลย
ตัวนี้แน่นอนเลยเนี่ย ใช่เลย เฮ้ยป่าเฮ้ยป่า จบ
เอาดูดิ สวยมากเลย
ป๊าด เหมาะแท้ๆ ต้องรีบไปหาบอส
บอสครับ จะมาแล้วครับ ไหนมาดูซิ
เอ้าเดี๋ยว
กี่โมงแล้วน่ะ
200 โมงครับ
200 โมงผมให้เวลาคุณไปกี่ชั่วโมงผมบอกว่าคุณกี่ชั่วโมง ผมบอก6 โมงเย็นนี่มา200 โมงแล้ว
ผมขอโทษครับ
มันเลยเวลาเนี่ยรู้บ้างหรือเปล่า เมื่อกี้3คนที่บอกจะให้ใช่ไหม เดี๋ยวหามาเพิ่มให้อีก ทำงานที่ทำงานก็ได้ดีนะ
คัด มั่วรางวัลเลย
รางวัลนะครับบอส
รางวัล
ที่บอกจะให้ครับ
เห็น3คนนี้ไหม เห็นไหม
ครับผม
ไม่ให้
อ้าว
นี่
โอ้
ดูตามีใครไหมข้างหน้า ฟีโน่ เอาไปเลย
นี่หว่า
บอสให้
จริงครับบอส
กุญแจครับขอกุญแจเลย
กุญแจเดี๋ยว อยู่ในบ้านเดี๋ยว ให้คนใช้เอามาให้
ให้จริงๆเหรอเนี่ย
ดูสวยแค่ไหน เก๋อะไรดูไหมดูไฟท้ายดูไฟท้าย สีแดง
สวยมาก
มันดูดีที่ป้ายทะเบียนครับ
มันมีที่ไหนเนี่ยไฟท้ายสีแดงเนี่ยฮะ เอาเนี่ย
ต่อไปไปไหน
กี่โมงแล้วน่ะ
200 โมงครับ
200 โมงผมให้เวลาคุณไปกี่ชั่วโมงผมบอกว่าคุณกี่ชั่วโมง ผมบอก6 โมงเย็นนี่มัน200 โมงแล้ว
ครับ
มันเลยเวลาเนี่ยรู้บ้างหรือเปล่า เมื่อกี้3คนที่บอกจะให้ใช่ไหม จะหามาเพิ่มให้อีก
คัด
ทำงานก็ได้ดี
มั่ว
คุณชอบอันนี้เหรออีเจน
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไม เฮ้ยเก่ง เราอยากแต่งงานว่ะ
แค่นี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงก็บอก
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจจะคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรัก